แตะไหม
มะละกอตัวผู้ที่ไม่มีลูก มะละกอตัวผู้ที่ไม่มีลูก สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาเที่ยวชมสวนไร่นา สวนที่ปลูกข้าวโพดกันนะครับ ตอนนี้ข้าวโพดหักเสร็จไปนานแล้ว แต่ว่าดินยังไม่แห้ง นี่ครับไร่ข้าวโพด อยู่ข้างๆกับแม่น้ำแบง แม่น้ำปากแบงครับ ผมศิลป์ออนทัวร์หรือไทยลาวชาลแนลนี้ก็ได้ครับ นี่ครับแม่น้ำปากแบง ตรงนี้เป็นไร่ข้าวโพดของแฟนนะครับ เป็นไร่ของเรา ไร่ข้าวโพดเราหักไปนานหลายอาทิตย์หลายเป็นเดือนแล้วล่ะ แต่ยังไม่สามารถที่จะตัดต้นข้าวโพดได้เพราะว่าน้ำมันท่วมตลอดช่วงเดือนที่ผ่านมาน้ำท่วมฝั่งลาวเยอะมาก ท่วมหมดทุกแขวงทุกที่ที่แม่น้ำไหลผ่านเนี่ยน้ำมันสไลด์ลงดินสไลด์ลงแม่น้ำอันนี้เป็นแม่น้ำปากแบงนะครับ ไหลมาจากแขวงอุดมชัยไปทางเหนือนู่น ลงมาที่อุดมชัย แม่น้ำปากแบงนี้จะไหลไปลงแม่น้ำโขงอีกทีหนึ่งไหลไปลงแม่น้ำโขงอยู่ในฝั่งแขวงชัยบุรีนะครับ แม่น้ำโขงตรงแขวงชัยบุรี ติดกับจังหวัดเลยนะครับชัยบุรี นี่ครับภรรยายังเก็บมะละกอ เราจะมาปลูกผัก หลังจากหักข้าวโพดเสร็จแล้วแต่ไม่สามารถที่จะมาทำได้ช่วงนี้ เพราะดินยังไม่แห้ง เหยียบเข้าไปมันเป็นดินเลนมันจะจมเข้าไป เหยียบแล้วมันจะเป็นนิ่มๆอยู่ เนี่ย ดินมันจะนิ่มๆ รถไถเข้ามาไถไม่ได้
ไปบ่ได้ทางนั้น กลับไปทางเก่า
แม่น้ำปากแบง แถวนี้มีบริเวณที่มีแต่ภูเขานั่นเลยครับ ภูเขาล้อมรอบ เห็นไหมภูเขา เนี่ยภูเขา ตรงที่อยู่นี่เป็นเมืองหุนนะครับ เมืองหุนแขวงอุดมชัย ดินมันเวลาเราเดินเข้าไปมันยุบยับยุบยับ คนเดินได้แต่รถไถไม่จะเข้ามาไถไม่ได้ มันจะจม มะละกออยู่โดดเดียว เดียวดาย ต้นเดียว มะละกอที่นี่รสชาติไม่อร่อยนะครับ ตำส้มตำกินก็ไม่อร่อย เมื่อคืนตำส้มตำ ภรรยาไปตำส้มตำโอ้ เสียวมากเลย ตลิ่งพังอยู่เรื่อยเลย ตอนน้ำท่วมใหญ่ๆนี่เต็มหมดเลยครับแถวนี้ ตอนน้ำท่วมช่วงประมาณต้นเดือน แถวนี้ท่วมหมดเลยครับ ไร่ข้าวโพดไร่อะไรท่วมหมด ไม่สามารถที่ทำอะไรได้ หักข้าวโพดก็หักข้าวโพดลุยน้ำก็ปักเบ็ดกันอยู่นะครับ ปลาแม่น้ำเป็นปลาที่ใหญ่ๆ ปลาแค่ มันจะเป็นปลาพวกนี้เยอะ แล้วก็ปลาเนี่ยก็เรียกปลาอย่างในปลา กดใหญ่ๆ เหมือนปลาดุก ล้อมรอบไปด้วยภูเขานะครับ แถวนี้มีแต่ภูเขาทั้งนั้นเลย ถ้ามาที่แขวงอุดมชัยนะครับ ถ้าขับรถจากเวียงจันทน์มานี่ 24 ชั่วโมงอยู่บนเขาตลอดเวลา ไม่มีพื้นราบให้เราลงเป็นแบบท้องไร่ท้องนาเหมือนที่ประเทศไทยนะฮะ แถวนี้ภูเขาตลอด ที่นี่เขานิยมปลูกต้นไม้สักนะครับ ตัวภรรยาผมเองก็มีไม้สักเยอะเหมือนกันนะ ก็ปลูกสวนเขา ตรงไหนมีที่ว่างก็จะปลูกไม้สัก ไม้สักที่นี่เขาจะขายถูกมากนะครับ ต้นใหญ่ๆ เท่าเสาไฟฟ้านี่ เท่าเสาไฟฟ้าแรงสูงนี่ขายต้นละ 500 400 500 บาท ขอกันได้ครับที่นี่ เพราะไม้สักมันเยอะ ปลูกกันเยอะ ตัดไปทำบ้าน ไม่ผิดกฎหมายครับ ตัดไปทำอะไรก็ได้ ไปทางรอบๆ ไหนก็มีต้นไม้สัก เห็นได้ชัด รู้ เห็นได้เลย ดอกมันจะไม่เหมือนใคร หน้านี้จะมีดอกไม้สักมันจะมีดอก
เบิ่งมันท่วมวงกว้างพุ้น
แม่น้ำปากแบงแถวนี้มันจะเป็นที่คดเคี้ยว คดโค้ง คดเคี้ยวตลอดเวลา ตลอดเลย เพราะน้ำมันไหลลงไม่สะดวก มันถึงให้น้ำท่วม ต้นแม่น้ำจะท่วมมาก เพราะว่าจะมากลางๆ สาย ไปปลายสายมันจะโค้งคดเคี้ยวตลอด น้ำก็เลยไหลไม่สะดวก มันจึงทำให้น้ำท่วมขึ้นมาตามหมู่บ้านแถบๆ บริเวณนี้ เห็นไหมครับ คดโค้งตลอดเลย ไม่ถึง 50 เมตรก็โค้ง ไม่ถึง 50 เมตรก็โค้ง เซาะ ไร่ของชาวบ้าน หมด ไม่เหลือ เห็นไหมฮะ สวนไร่ โดนน้ำปากแบงเนี่ยมันท่วมแล้วมันซัดลงไปหมดเลย <laughs> มันจะ ไปจับควาย ควายมันดมมันฟึดฟัดฟึดฟัด มันไม่อยากให้จับเพราะไม่ใช่เจ้าของมัน มันได้กลิ่น มันได้กลิ่นสาบคนจน มันไม่ให้จับ
ช่วงแล้วยังน้อยๆได้
แล้วธรรมดาช่วงก่อนมันก็ยังน้อยๆอยู่แหละ ช่วงนี้มันก็โตแล้ว
ช่วงไอ้มาตอนแรกนะ ซ้ำนี่ได้ 6-7 โตนะ มาตอนนี้มันบักใหญ่ๆ
เห็นไหมครับท่านผู้ชม มีแต่ต้นสักทั้งนั้นเลย ปลูกไม้สักเยอะแยะไปหมด ทั้งเขตเมืองหุนนี้มีแต่ไม้สักนั้นเลย ต้นใหญ่ๆขนาดเนี้ยเนี่ย ขายต้นละ 300-400 บาท น่าเสียดายมาก ภรรยาก็บอกว่ามีคนมาขอเขาก็ให้
ก็มา
แม่ถ่ายมั่ง เมื่อกี้เนี่ยเหรอ สวัสดีครับ ตอนนี้เรา ไปสวนไปไร่มา ไปดู ไร่ว่าจะไปตัดต้นข้าวโพดว่าจะไปปลูกผักทีนี้ข้าวโพดยังตัดไม่ได้ ข้าวโพดหักไปแล้วแต่ยังไม่ตัดต้น เพราะว่าดินมันนิ่มอยู่มันเหยียบไม่ได้รถไถเข้าไปไถไม่ได้ ตอนนี้เรากลับบ้านแล้ว ได้หน่อไม้ ได้มะละกอ อันนี้มีดนะรู้จักกันดิ
มีดอีโตใหญ่
เนี่ยบ้านเราอยู่ตรงเนี้ย บ้านเราอยู่ตรงเนี้ยแต่ต้นนุ่นตรงเนี้ย อันนี้คือหลังบ้านเรา บ๊ายบาย เนี่ยโซลาร์เซลล์ต้องเอาแผงใหญ่กว่านี้หน่อย
ของเฮาป่ะ
มันจะเก็บของเราเล็กกว่านี้ อย่างนี้ครึ่งหนึ่ง เก็บไฟได้ไหมตัวนี้ 1 นาที เป็นควาย อันนี้ใครรู้จักบ้างครับ ทางนี้ก็เรียกต้นหมากข้อ เอาไป
มักข้อ
หมากข้อไปทำกินอีกทีนึง ยังกินสดๆอย่างนี้กินไม่ได้ มันกินต้องไปทำแปรแบบยังไงไม่รู้ ไม่เข้าใจ
เอาน้ำอุ่นใส่แล้วก็เอาเกลือใส่แล้วก็มัดใส่ถุงไปตากแดด
ใครเคยกินมั่งทางประเทศไทย แต่บ้านเราทางประเทศไทยไม่น่าจะไม่ค่อยมี อาจจะมีทางภาคเหนือหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ที่ลาวนี่มีลาวทางลาวเหนือ ติดกับจังหวัดน่านก็มี ถ้าจะมีก็น่าจะแถวน่านแถวเหนือนั่นเนี่ย แถวเชียงรายอะไรน่าจะมีแถวเนี้ย เพราะว่าเขตติดต่อกัน แต่ตัวผมเองก็ไม่เคยกินนะไอ้ลูกนี้ เขากินยังไงก็ไม่รู้ แต่กินลูกสดๆอย่างนี้กินแล้วมันจะฝาดๆ
กินบ่แซ่บ กินบ่ได้
เขาต้องไปนึ่งยังไงก็ไม่รู้ แล้วกินกับข้าวได้เขาว่า หมากข้อ หมากข้อ ส่วนอันนี้ มะอึ มะเขือเทศขน